โถ่เอ้ยแม่งจะมาคุยกับเขายังโชงโง่กันเลย
เก็บทรงดิเก็บทรงดิ เก็บทรงดิหนึ่งสองสามฮึบ action
ฮึบอืมโอเค
ว่าไงครับมีอะไร
ไม่ใช่มึง
อ๋อ
ไป ฟอสเอาด้วยเหรอเนี่ย มามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อ่ะเขาเข้าเรื่องกันเลยเนาะได้ไม่เสียเวลากัน
เชิญครับ
ก็คือพอดีมีเรื่องจะมาแจ้งครับกับทางเกียวสวยก็คือเรื่อง
ไหนอยู่เนี่ยนะ
นี่กูเข้าวงมาแล้วเนี่ย
ว่าไง
ไหน คุยอะไรมานี่ดิ
ไปไหนอะ
ไม่พี่จะคุยอะไร
บอก
คิดถึงน้องเหรอ
คิดถึงนิดนึง
เออแม่งเขามีมีคำว่านิดนึงไม่ไม่โอเคว่ะมีคำว่านิดนึงไม่โอเคอะครับ
เออคิดถึงมาก
เก๋ดีดีดีอันนี้คือดีเลย มีอะไรพี่มีอะไร
มันเป็นการกระจายข่าวอ่ะ
กระจายข่าวว่า
เข้าเรื่องเลยไหม
ห้าวนักเหรอ
ไม่ชอบขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า
ก็ดึงนิดนึงเอาตัวดีเขาพี่แหละ
โอ้ย
ยองยองยองไม่เอา
อันนี้จะมากระจายข่าวครับก็คือเรื่องแรก
ครับ
เรื่อง จกปูนครับ
ครับครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแก๊ง Thongsuk จะคุมท่าเรือทั้งหมดในโซนเกาะนั้นทั้งหมด
ท่าเรือคือแถววูดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วูดูอีกแล้ว
เกาะเกาะนั้นคือทั้งหมด
ครับครับ
อ่านะครับแล้วก็เรื่องที่สองเรื่องขยะจุดห้า Thongsuk ต้องการหนึ่งจุด
เอาพี่ตรงนั้นพี่เอากันเลยครับหนูเพิ่งหนูเอาแต่จุดหนึ่งพอ
อ่าแค่แค่มาบอกข่าวเฉยๆฮะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ให้เข้าใจตรงกันทุกแก๊งเลยก็คือหนึ่งจุด ถ้ามีการปาดหน้า ก็คือตามนั้นเลยโอเคไหม
ครับ
เรื่องที่สามก็คือเรื่องงัดร้านครับร้านที่จะงัดคือร้านตรงลาดกระบังอันนั้นคือ Thongsuk จะดูแลเอง
โอเคครับ
เรื่องที่สี่ครับเป็นเรื่องขอความร่วมมือ
ครับ
ก็คือขอความร่วมมือไม่ใช้รถที่เป็น Base สีดำ
อ๋อได้ครับได้ คือแบบห้ามห้ามห้ามแบบสีดำเลยใช่ไหมครับล้วนเลยใช่ไหม
สีสีสีดำสลับตัดได้ครับแต่ว่าจะไม่ใช่แบบสีดำทั้งคันหรือที่มองแล้วทำให้มองเห็นว่าเป็นสีดำ
อ๋อได้ได้ครับ
โอเคครับมีเท่านี้ครับสี่เรื่อง
โอเคครับ
ฝากกระจายข่าวให้
เรื่องรถคือเฉพาะ อ่าสปอร์ตขึ้นไปนะพวกรถทำงานรถอะไรบุ๊กปิ๊กอะไรไม่นับ
อ๋อคำว่าพวกทำงานไม่นับเลยใช่ไหมครับ
ไม่นับ
ไม่ครับ
โอเคแค่แบบพวกสปอร์ตกับซูเปอร์ใช่ไหม
บ๊อบบี้ทำอะไร
ใช่ครับ
โอเคค่ะได้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูบอกเพื่อนให้แล้วก็บอกคนอื่นๆให้นะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับตกใจหมดตกใจ
เมื่อกี้บ๊อบบี้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้อ้วนมันคิดถึงมันเลยแวะมาหามันหาข้ออ้างไปงั้นแหละ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเขากลัวไงเราดอก
ไอ้เหนือ
ให้เขา
นี่บ๊อบบี้ให้ดอกไม้
ไป
โอ้ยกูจะต่อยแล้วโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรถเปิด
เหม็นว่าแถวนี้
เปิดหัว
เวลาอยู่แล้ว โอ้
โทษครับโทษครับโทษครับไม่เห็นคนโทษที
เฮ้ยนายที่เรานัดกันเมื่อวานน่ะ
อะไรเหรอ
อืม
โอ้
ฮะ
เดี๋ยวนะ
นลิน
เออเออเออ
ที่เรานัดกันน่ะลืมหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลย
เมื่อวานหรือเปล่า
จริง
โอ้
เออเมื่อวานฉันคุยอันนี้ไว้อะพวก
อ่ะเดี๋ยวคุยกันคุยกันเองก่อนแล้วเดี๋ยวมาใหม่
อ่าได้เลยครับได้เลย
เวลาเจอหน้าน้องเท้าเอวไม่ค่อยชอบเลย
อ๋อก้มเท้างี้เป็นเท้างี้เป็นเรื่องประจำอยู่แล้วอ่ะ
เมื่อกี้อะไรเหนื่อย
สุพรรณแล้วนะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้ต้องเสียงเหินด้วยว่าเพื่อ
ถึงว่าเวลาโดนตีก็โดนตีประจำมาเนาะ
บอสลงมาครับ ฮัลโหลครับบอส ฮัลโหลครับ
พี่
อ่ามาคุยกับดาวยั่วเรียบร้อยแล้วครับ
ต่อ
กำลังคิดว่า เคียวสวยเลยไหมบอสบางนา
ตอนนี้เหลือแก๊งไหนบ้าง
เหลือห้าพยัคฆ์
ฮะ
อินฟินิต สุกี้แม่คันนิ้ง
สุกี้แม่คันนิ้ง
เคียวสวยมังกรฟ้าเหลือแค่นี้ฮะ
สุกี้ แม่คันนิ้ง
สุกี้แม่คันนิ้งห้าพยัคฆ์เคียวสวยมังกรฟ้าเหลือห้าแก๊ง เราคุยไปเก้าแล้ว
เก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลือกี่แก๊ง
เหลือห้าแก๊งครับ
ปั๊มหน้าปั๊มหน้า
โอเคพี่
เออ
นั้นเจอบางนาบอส
ปั๊มหน้าปั๊มหน้า
โอเคครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดพอกูก็ได้ทีหลังอ่ะกูเข้าใจ อ๋อมันเก็บรถไม่ได้นี่หว่ามันเลยหน่วงจัดไอ้เหี้ยตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ทั้งรถทั้งคน ให้บอสให้บอสเป็นคนพูดปะล่ะโอ้โหเละชัวร์เกียวสวย
ตรงไปเลยตรงไปเลยมันอยู่ปั๊มมันอยู่ปั๊มกัน
อ๋อ
ให้บอสเป็นคนพูดเคียวสวยเหรอวะ
เอาลงไอชุดบอสใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหนั้นตึงอยู่แล้ว
เอาคนอื่นแบกอยู่แล้วกูอะ
ใช่ใช่
ห้าพยัคฆ์ เคียวสวยอินฟินิตตุกกี้แมคคานิมังกรฟ้าเอ้าเหลือหก เหลือหกแก๊งว่ะไม่ใช่ห้า
หกไงเออ เสียงในสมองชัวร์เฮียเหมือนกูโดะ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 เฮียอะไรวะเฮียเลย
อินฟินิตนี่มีมียัง
ไม่มี
สุกี้
สุกี้ไม่มี
แม่คันนิ้งติดต่อ
ผมโทรหาเขาไม่รับอ่ะ
โอเค เขาไปซ้อมกับเขาไปซ้อมกับไอ้นั่นเปล่าแม่คณิงเปล่าอินฟรีอ่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้ว่ะ
ก็วันนั้นที่เราคุยกันไอ้ฮาร์เปอร์มันบอกว่ามันมีแม่อยู่อินฟรีนี่
ฮะ
บางนา ดูดิรถกูเร็ววะ
เออ ทำไมว่าเรื่องความเบาเหรอวะไม่น่าใช่เหรอวะ
ไม่รู้ว่าเร็วมากอ่ะ
แต่ยังไม่ได้คุยเรื่อง point จูนเลยนะเราอะ
เออดูดิดูดิเฮ้ย แรงจนเลยอ่ะ
ยี่นี่ขับรถไม่เป็น
ดูการคุมรถดิ หักซ้ายเพื่อหวังผล เราเรามาเรามาแซงวงในอ่ะถูกป่ะ
แล้วก็ไม่เบรก มึงคุยเลยนะกูยืนเงียบอันเนี้ย
เฮ้ยหลังคุยเลยเขาอยู่เยอะด้วย กระซิบกระซิบ
จอดดิ อันนี้ที่เองทำคือเองทำเพื่อใครต้องการอะไร
ดิบล้อไม่ได้มันไม่มีเบรก
โถ่เอ้ยแม่งจะมาคุยกับเขายังโชงโง่กันเลย
เก็บทรงดิเก็บทรงดิ เก็บทรงดิหนึ่งสองสามฮึบ action
ฮึบอืมโอเค
ว่าไงครับมีอะไร
ไม่ใช่มึง
อ๋อ
ไป
ไป บอสเอาด้วยเหรอเนี่ย มามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อ่ะเขาเข้าเรื่องกันเลยเนาะได้ไม่เสียเวลากัน
เชิญครับ
ก็คือพอดีมีเรื่องจะมาแจ้งครับกับทางเกียวสวยก็คือเรื่องของกองปูนเนาะ
ครับ
อ่าตั้งแต่ตรงท่าเรือครับทั้งหมด
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้ก็คือทางทองสุขจะเป็นคนดูแลทั้งหมด
ได้ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ยี่สิบสี่เลย
นี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองก็คือเรื่องขยะจุดห้า หนึ่งจุดที่ทองสุขเอาอันนี้อันนี้ได้ยินมาว่ามีการตกลงกับทางสิงโตเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับผมเอาจุดหนึ่ง
โอเคครับแล้วก็ เรื่องที่สามเรื่องงัดร้านครับ
ครับ
งัดร้านร้านตรงลาดกระบังทองสุขจะดูแลเช่นกัน
ได้ครับ
ครับเรื่องที่สี่อันนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือครับ ก็คืออยากอยากให้ ไม่ใช้รถที่เป็นเบสสีดำ
เอ่อ
เพราะว่า
ถ้าถ้าผมถามนิดนึงครับอย่างรถไม่เป็นสีดำถ้าอย่างเงี้ยได้ไหมครับน่ะคันสีม่วงนั่นน่ะ
สีสีสีน้ำเงินเนาะ
ใช่น้ำเงินนะครับได้ไหม
จริงๆแล้วผมอยากให้เปลี่ยนเปลี่ยนเบสสีดำออกเลยครับเพราะว่าอย่างที่เราเคยมี story กันมาครับเรื่องของความ แยกแยะรถอะไรอย่างเงี้ยครับมันลำบาก มันมันมีทั้งผลดีทั้งสองฝ่ายใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ใช่ก็เลยก็เลยแค่ ขอความร่วมมือกันเฉย
ครับ
อ่าเท่านี้เลยครับ
แล้วผมถามนิดนึงครับ อย่างเรื่องจุดห้าเงี้ยครับเอ่อทาง
ครับ ครับ
Thongsuk คุยกับแก๊งอื่นว่ายังไงบ้างครับ ก็คือทาง Thongsuk เอาจุดหนึ่งใช่ไหมอีกจุดหนึ่งก็คือปล่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเท่ากับพวกผมก็ต้องไปงัดกับแก๊งอื่นเอาใช่ไหมฮะ
ทางเคียวสวยต้องไปคุยเองเลยครับ
ต้องไปคุยเองครับ
โอเคครับ
ต้องไปคุยเองครับเรื่องอีกจุดหนึ่ง
แล้วเอ่ออย่างอย่างเช่นเรื่องปูนครับ
ครับ
ทาง Thongsuk เนี่ยเอาตรงท่าเรือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันถ้าผมเอาตรงหมูก็คือเท่ากับว่าทาง Thongsuk ก็จะไม่ยุ่งกับหมูถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ติดครับ
โอเคครับ แล้วงัดร้านก็คือ Thongsuk จะเอาร้านนั้นเป็นร้านเดียวใช่ไหมฮะ คือจะเอาร้านเดียวเลย
เป็นเป็นเมนครับ
เป็นเมน
ใช่ครับ ก็คือจะเอาร้านนั้นเป็นหลัก
ไอ้งั้นเดี๋ยวผมขอถามแป๊บนึงนะ
ครับ
เหนืออยากได้ร้านตรงไหนเหนือ ทุกคนอยากได้ร้านไหนบ้างครับ
หนูชอบร้านบนครับ
หนูชอบร้านล่าง ดูใกล้ที่สุดแล้วอ่ะพี่
เดี๋ยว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 เราคุยกันก่อนเดี๋ยวเราคุยกันก่อน
เอาเอาร้านไหนอยากได้ร้านไหน
ไม่พี่หนนคือร้านล่างอ่ะมันใกล้เราไง พี่เข้าใจไหม
อ๋อ
ไปมั่ว
ครับ
บนมันไกลไปอ่ะ
อยากได้ร้านไหนกันนะครับ
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเหรอโทษทีฮะ มาไม่ทัน
อ๋อคุยครับ แล้วเขาก็ตกลงภายในกันไม่ได้ครับ
เออทำไมตกลงภายในไม่ได้วะเพราะอะไรวะ
งั้น งั้นเอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอตกลงแล้วก็เดี๋ยวขอคุยกับปรึกษากับบอสผมด้วย แล้วก็ถ้าผมได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมจะโทรกลับไปแจ้งครับ
ได้ครับแจ้งทางที่อ้วนเลยได้ครับ
ได้ครับ ก็คือผมก็คงจะต้องหาร้านเบสของผมไปร้านหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับ แล้วก็
ได้ครับ
ร้านนั้นผมก็จะไม่ไปยุ่งเหมือนกัน
โอเคครับ
ใช่ โอเคครับ มีเท่านี้แหละครับสี่เรื่องที่จะมาแจ้งทางเคียวสวย
ครับ ครับผม
พี่คะ
ครับ
หนูมีอีกเรื่องนึงคือถ้าสมมุติว่าแก๊งไหนไม่อยู่อย่างเงี้ยเราเราเราสร้าง
ครับ
dark chat ได้ไหมแบบว่าแก๊งหนูอะช่วงแบบประมาณจะมีช่วงเวลาที่แก๊งหนู
ตากระบอด
คือไม่แตะ
ใช่
ไม่แตะงานดำเลยอย่างเงี้ยหนูก็จะได้ dark chat ไปบอกได้ได้ไหมว่าแบบเออตรงเนี้ยพี่ไปทำได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ตั้งมาเลยดีกว่าครับ อะไรดีว่ามาเลย
โอเคอะไรดีพี่โต
ก็ เค เอส ที เอส ไปเลย
ไหม
เออ เค เอส ที เอส ไปเลย
อ่า เค เอส ที เอส มา
ติดกันเลยนะ เค เอส ที เอส
ครับผมติดกันเลยครับ เราจะได้แจ้งกันได้ว่าเวลาถ้าทาง Thongsuk ไม่อยู่เงี้ยครับ ผมจะได้รู้ว่าโอเค ผมสามารถขายได้เลย หรือทางผมไม่อยู่เงี้ย ผมจะได้แจ้งทาง Thongsuk ว่าผมไม่อยู่
เหมือนเคยมีแล้วเลย dark chat นี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับมันเป็นมันเป็น dark chat ที่ตอนนั้นรวมไปตีตำรวจกัน
อ๋ออันอันนั้นอันนั้นอันตั้งใหม่ไม่เอา
โอ้โห
หัวหน้าสโนว์อะ dark chat เนี้ยอันเปลี่ยนดีกว่า
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนครับอะไรเดีย
งั้นเราเป็น
T
T S K S
ไหม
อ่ะ T S K S โอเคได้ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
ไม่ค่อยอยู่บ่อย
ได้ครับถ้าพวกถ้าพวกผมไม่อยู่หมดก็เดี๋ยวจะแจ้งไว้แต่ถ้าพวกผมมาปุ๊บพวกผมก็จะแจ้งไว้เหมือนกัน
ได้ครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมยังไงขอบคุณครับ
ได้ครับแล้วก็ถ้าสิงโตมีอะไรชี้แจงเพิ่มก็ผ่านผมได้เลย
ได้ครับพี่
ได้ครับ
ครับ
ผมถามผมถามเพิ่มนิดนึงก็คือ dark chat ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วแจ้งของเรื่องจุดห้าอย่างเดียวถูกต้องไหมครับไม่เกี่ยวกับจุดปูน
จบจบปูนไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับเพราะจบปูนทาง Thongsuk ไปตรงนั้นพวกผมก็จะไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ
โอเคครับรู้เรื่องครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับ บอลเรียกผมป่ะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อตกใจเห็นบอสเรียกแหลมกูก็อะไรวะ
อะไรวะ
เปล่ากูได้ยินเสียงบอสเรียกแหลมไงกูก็เลยอ๋อโอเคกูเลยวิ่งไปหาอ๋อไม่ใช่บอสไม่ได้เรียก
ไปแล้ว
วนกลับไปรับ
พี่
กลับไปหา
รู้สึกเย็นที่คอบ้างไหม
คืออะไรเย็นที่คออะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้า
เหี้ยแล้วขับคนเดียวเฉย
พี่แต่พี่แล้ว
แต่เลือ
คุณม้า คุณม้าเห็นท่าพยักบ้างไหม
เห็นที่หมู
ที่หมูเหรอ
ใช่หนูเจอพี่ซาโจทำหมูบ่อย
วันนี้เดี๋ยววันนี้วันนี้เห็นไหม
วันนี้หนูยังไม่ได้ไปทำหมูเลยยังไม่เห็น
โอเคครับขอบคุณครับ
แต่งตัวอย่างเงี้ยแหละน่ารักดีเออดี
อะไรอ่ะ
จริงจริงคิดเหมือนกันไปเจอกัน
โ
อ้ยออกรถ
เจอกัน
อย่าให้เขาสวนดิอย่าให้เขาสวนดิ
รออยู่เหมือนน้องมันเหงา
แต่ของของเคี้ยวสวยไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเราแยกกันชัดเจนอ่ะ
จริงๆก็เหมือนมีการคุยไปแล้วด้วย
อืม
ลงกีฬาสีครับผม
เราไปไหนต่อ
เราไปไหนต่อ
ต่อ
ไปไหนต่อดีวะสุขุมอีกทีนึงไหมเผื่อเจอใครบ้าง
ตอนนี้เหลือห้าพยัคฆ์อินฟิสุกี้แม่คณิ้งมังกรฟ้า
พยัคฆ์เข้ามานี่พี่แองจี้อะไปไหนแล้ว
มาแล้วเหรอ
อะไรอ่ะเมื่อกี้เขาตอมอเข้ามาเมื่อกี้เลย
อ้าว
ไม่เห็นเจอเลย
กูมีเบอร์โกมุภาระเฮียยงลองโทรหาเฮียยงปะล่ะ
เออลองดูเพื่อนสนิทมึงนี่
รอ
บิดร้านกันยับ
ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดกูบิดอีก
ไปไปไปดูสุขุมก็ได้ไปรอสุขุมกันปะ
อ่าสวัสดีครับเฮียยงอยู่ไหนอยู่ไหนครับ
อยู่สนามบินครับพี่อ้นมีอะไรเอ่ย
เอ่อพอดีอยากคุยกับทางห้าพยัคฆ์อะครับ
ได้ครับห้าพยัคฆ์คือผมคนเดียวหรือว่าทั้งหมด
อ่าก็ทั้งหมดก็ได้ครับหรือเฉพาะหัวหัวก็ได้ครับพวกผมมากันประมาณสี่คน
อยู่ไหนเอ่ย
หกคน
ผมตอนนี้อยู่สุขุมวิทครับหรือจะคุยอยากคุยที่ไหนไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปหาสุขุมวิท
ไอ้หนู
เอ่องั้นงั้นคุยลาดกระบังดีกว่าครับ
ได้เดี๋ยวผมเข้าไปลาดกระบัง
โอเคโอเคครับ
ครับ
เฮ้ยนี่ไง
อินฟิ
เอ้ยหนุ่ม หนุ่ม
ว่าใด ฮะได้ยินหนูปะ
ลงรถครับลงรถ
ใช่แหละคันนี้แหละคันนี้แหละเอาเลย
ไปไหนต่อพี่
อ่าตอนนี้อยู่สุขุมวิทครับกำลังเจออินฟินิตแล้วครับ
หอยจุ๊บโทรไม่รับสาย
สุขุมวิท
พี่แหลมคันนี้เลยจำทะเบียนได้
ไม่รับสายพี่เหรอ
ไอไอ พี วาย บี หกแปดหนึ่งนะเอ้ยหกหนึ่งแปดเลยนะ
ใช่ผมจำทะเบียนได้
ลุม
เขาตัดเขาตัดหน้าจุดจุดจุดห้าผมครับคันนี้แหละหกสิบโลคันนี้แหละ
บอสกูไม่มีเบรกเลย
มา เออหอยจุ๊บมีคนอื่นอยู่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละเนี่ยแหละ
อะไรนะหนูขออีกทีได้ไหม
หอยจุ๊บมีคนอื่นอยู่ไหม
หอยจุ๊บมีคนอื่นอยู่ไหม
ในแก๊งอะ
ในแก๊งในแก๊ง
ใครเป็นหัวแก๊งหอยจุ๊บอะ
เดี๋ยวหนูดูก่อนแป๊บนึงได้ปะมันแคสเกินไปเต็มเลยอะ
ใครเป็น
ติดต่อ
ใครเป็นคนที่แบบ
ใช่
ประสานงานในแก๊งได้อะ
เดี๋ยวหนูตามให้แป๊บนึงได้ไหม
เอาพี่เอาพี่ป่ะพี่กันนะเมื่อกี้นั่นหงอยอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราคุยยังหงอยกัน
ใช่พี่ใช่ปะ
ว่าขับรถชนกู อะไรไปไหนเนี่ย
น่าจะมีหนูอยู่คนเดียว
แต่หนูว่าคุยรู้เรื่องอยู่นะ
อ่ะถ้าถ้าคุยกับหนูเนี่ยคุยรู้เรื่องไหม
จะคุยเรื่องอะไรเหรอ
ก็คุยเรื่อง
เรื่องสำคัญหรือเปล่าต้องถามงี้ก่อน
ก็สำคัญอยู่อะ
ถ้าสำคัญอะหนูคุยคนเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้าถึงเวลาแล้วหนูไปสื่อสารแล้วมันผิดขึ้นมาหนูซวยแค่นั้นเอง
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอในแก๊งอะ
น่าจะไม่มีน่าจะไปซ้อมกันมั้ง
แล้วทำไมเราไม่ไปซ้อม
ก็หนูไม่แคสไง
เอาไงดีครับบอส
ต้องวันนี้เหรอต้องวันนี้เท่านั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่เท่านั้นหรอกแต่ว่ามันมัน
พรุ่งนี้ได้ไหม
มันก็คุยไปสิบแก๊งแล้วไงมันเหลือแค่นิดเดียวไง
พรุ่งนี้ได้ไหม
ผมมองว่าน่าจะบอกน่าจะบอกต่อได้แหละพี่วันมันก็ไม่ยากขนาดนั้น
ถ้าบอกแล้วจดใส่กระดาษไว้ได้ไหม
จดใส่กระดาษเหรอแป๊บหนึ่ง
แม่งไหวปะวะเนี่ย
กระดาษนี้เหรอพี่โน
อ้าว
ไอ้แหลมมีหอยจุ๊บคนเดียวอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
อย่าเพิ่งหนูขอใช้เวลาแป๊บนึงนะ
ไปไปแก้ไขข่าวกับหมีตะหุ่งให้เรียบร้อยแล้วนะบอกเขาไปละ
มีแค่สี่เรื่องอ่ะหอยจุ๊บจดแล้วไปบอกได้ไหม
หนูจดใส่โทรศัพท์แบบในแชทพี่อ้วนได้ไหม
อยากทักส่วนตัวแล้วก็ดูทรง
มีใจ
ใช่มันจะได้
มีใจเหรอ
ถูกต้องไง
หมุนกล้องดู
ไม่ใช่มีใจ
ดู
อ่าเล่นลิ้นกับบอสทัดด้วย
โอเค
อ่ะพี่แหลมว่าเลย
โอเคไม่อ้อมค้อมครับเรื่องแรกที่อยากแจ้งก็คือ ปูนการจกปูน ถ้าเรือเกาะวูดูทั้งหมดจะเป็นของทาง Thongsuk ทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พึ่งค่ะพี่พี่แหลมท่าเรือตรงไหนนะ
วูดู
วูดูครับ
มันไม่ใช่แค่วูดูพี่แหลมเรา
มันมันคือทั้งเกาะนี่ไงเกาะวูดูทั้งเกาะตรงนั้นไง
คืออะไรอ่ะ
เอาโอเคชัดเลย
ไม่เอา
เป็นเหมือนกันตอนแรก
เอาท่าเรือ ถ้าข้ามสะพานท่าเรือไปก็คือ ไม่ได้ละ
บอกบอกบอกเลขก็ได้
สอง
สามหก
สองสามหก
บอกเลขหรือบอกข้อ
บอกเลขครับ
รู้แล้วทำไมถึงพูดไม่ได้
โอเคค่ะสองสามหก
สองสามห้าสองสี่สามเกาะนั้นเอาง่ายคือเกาะนั้นทั้งหมดครับ
ฝั่งซ้ายเหรอคะ
ตรงกลางล่าง
ไม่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 คือเอางี้เอาใหม่ reset ให้จบ reset
โอเค
เปิดแผนที่ ข้ามสะพานซิกแนลกับสะพานชามสตรีทไปอ่ะไม่ได้แล้ว ทั้งทั้งเกาะนั้นเลย เห็นที่มันเป็นเหมือนเป็นรูป รูปอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะนั่นแหละเกาะนั้นอ่ะคือ Thongsuk ขอทั้งหมด
โอเค หนูเขียนถูกไหม
กลัวถ้าบอกงี้อ่ะอ้วนเอาจริงเลยมึงพิมพ์เลยจบ
อ่ะเออถูกละ ต่อเลยพี่แหลม
อ่า เรื่องที่สองครับคือเรื่องขยะจุดห้า Thongsuk ต้องการหนึ่งจุด ถ้าพบการปาดหน้าเมื่อไหร่ผมใช้คำว่าตามนั้นนะครับ
คำว่าตามนั้นหมายความว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อเป็นตามขั้นตอนของทางแก๊งพวกผมอะ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
เอ่อใช้คำว่าต้องการเป็นยึดหนึ่งจุดดีกว่าง่ายกว่า
แก้ให้ด้วยได้ไหม
ยังพิมพ์กันละ
ทีมงานส่งอาจารย์หรือเปล่า อาจารย์ใหญ่อ้วน
อืมแล้วอ้วนตรวจเหรอ
เออ
ไอ้นี่เรามาคุยเรื่องมาจีบเนี่ย
<laughs>
อ่ะ
โอเค
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวโทรไปถาม
อ่ะโอเคต่อเรื่องที่สามนะอ้วน
อ่ะ
อ่ะเรื่องที่สามคือเรื่องงัดร้าน ร้านตรงแลนลาดกระบัง Thongsuk จะเป็นคนดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
ร้านตรงลาดกระบัง
อืม
มันมีร้านด้วยเหรอ
มีมี
โอ้ยตกแต่ปลาเนาะ โอ้ย
เชฟเก่าตรงเชฟเก่า
จุ๊บพี่ส่งข้อความไปให้แล้วอันนั้นอ่ะ
ตรงนั้นไง งัดร้าน
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูลองขับรถไปดู
อืม
โอเคครับ
แล้วก็ข้อสี่ใช่ไหมคะ
ครับ
เขียนตามคำบอก
ข้อที่สี่ ข้อนี้เป็นข้อขอความร่วมมือครับ ไม่ใช้รถที่เป็นเบสหรือเมนสีดำ
ตัวอย่างอย่างคันนี้ไม่ได้
อืม
งั้นงั้นจุ๊บถามเพิ่มได้ไหมคือว่าแก๊งจุ๊บอะสีประจำแก๊งมันเป็นสีขาวดำอะค่ะ
ก็ต้องใช้เป็นเมนสีขาวครับ คือให้เห็นสีขาวมากกว่าสีดำ
สมมติสมมตินะ สมมติรถคันนี้เป็นรถสปอร์ต สีขาวสีดำต้องสลับกันเห็นไหม จะเป็นขาวพาดดำอะได้
ก็คือแบบแบบ buggy จุ๊บได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะ
ก็คือเปลี่ยนสีดำให้เป็นสีขาวแล้วเปลี่ยนสีขาวให้เป็นสีดำอย่างนั้นโอเคครับ
มันมีระบุอยู่รถทำงานไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ตัวอย่างไง
ตัวอย่างตัวอย่างสีรถ
เป็นพวกสปอร์ต
แล้วก็เรื่องรถคือสปอร์ตขึ้นไปตอนรถทำงานรถปุ๊กปิ๊กรถอะไรเราไม่ยุ่งไม่เอา
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะจุ๊บเขียนเพิ่มก่อน
อ่ะครับครับครับ
เช็คดีๆนะจานอ้วน
พี่อ้วนผมจะกลับแล้วรู้ยัง ใช่เหรอ กลับเมื่อไหร่วะน้อง
ถูกไหม
ถูก
โอเค
เนี่ยครับมีเท่านี้ครับ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ได้ครับ เดี๋ยวจุ๊บไปบอกให้ แต่ถ้า สงสัยเดี๋ยวจุ๊บโทรหาพี่อ้วน
ได้ครับโทรหาเลยครับไอ้อ้วนว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ได้ แต่เขาเพิ่งมาตอบหนูเมื่อตอนเย็นเองนะ
ใช่ครับ ไปไปขึ้นรถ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 
อ่ะพิมพ์เพิ่มให้ละไปไปไปลาดกระบัง
ไป
ไปลาดบังไปลาดบัง
โอเค
ลาดกระบังครับลาดกระบัง
ลาดกระบังครับ อ่ะไป ลาดกระบัง กูขึ้นมาได้ไงคันนี้ปะเนี่ย
อ้าวจะไปกับหนูเหรอ
หอยจุ๊บมันแกล้งเราปะวะ
<laughs> กูถึงบอกให้มึงพิมพ์ไปเลยจบไอ้เหี้ยรู้งี้ไม่ต้องมาหาเดี๋ยวพิมพ์ไปให้
มันพิมพ์มา
ว่าคนจะไม่ชอบเราเยอะ
กูแก้หมดเลย
ใช่เหรอ